กบฏวังหลวง เป็นความพยายามยึดอำนาจรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2492 ผู้ก่อการส่วนใหญ่เป็นทหารเรือและอดีตสมาชิกเสรีไทยนำโดยนายปรีดีพนมยงค์ ซึ่งหลังจากการที่นายปรีดีพนมยงค์หมดอำนาจไปหลังจากการรัฐประหารในปี 2490 ได้มีการนำกองกำลังส่วนหนึ่งเล็ดลอดเข้าประเทศมาจากทางประเทศจีน หลังจากนั้นในเวลา 4 โมงของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ได้มีการนำกำลังเข้ายึดพระบรมมหาราชวัง และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นกองบัญชาการ และฝั่งผู้ก่อการได้ประกาศถอดถอนรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลา 3 ทุ่มของวัน แต่ทว่าพลตรีสฤษดิ์เป็นผู้ยิงปืนใหญ่จากรถถังทำลายประตูวิเศษชัยศรีของพระบรมมหาราชวังในเวลาเช้ามืดของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ จนสุดท้ายรัฐบาลสามารถปราบกบฏลงได้ หลังจากนั้นนายปรีดีได้กบดานและหลบหนีออกนอกประเทศ